ตามรายงานล่าสุดกองทุน Bitcoin ETF ของสหรัฐได้เห็นการฟื้นตัวตามราคาของ Bitcoin ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยกองทุนทั้งหมด สิบสอง กองทุนได้มีเงินไหลเข้าสุทธิอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ต่อสัปดาห์ ซึ่งถือว่าเป็นเงินไหลเข้าสุทธิที่น้อยที่สุดเป็นอันดับ สาม แต่ดีขึ้นจากการไหลออกสุทธิที่ สามร้อยแปดสิบแปด ล้านดอลลาร์ในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว ตามข้อมูลจากทาง Social Volume แต่อย่างไรก็ตามกองทุนที่มีสินทรัพย์สุทธิมากที่สุดอย่างทาง iShares Bitcoin Trust ไอ บี ไอ ที ของทาง BlackRock นั้นได้มีเงินไหลออกติดลบเป็นสัปดาห์ที่สองติดต่อกัน แม้ว่าสัปดาห์ซื้อขายทั้งสองสัปดาห์จะมีระยะเวลาเพียงแค่ สี่ วัน เนื่องจากช่วงของวันหยุดยาว ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่กองทุน อี ที เอฟ Bitcoin มีสินทรัพย์สุทธิที่มากที่สุดของตลาดมีการไหลออกติดลบ โดยมีมูลค่าสินทรัพย์ เอ็น เอ วี ที่ ห้าสิบสี่จุดสาม พันล้านดอลลาร์ ยังคงน้อยกว่าคู่แข่งรายใหญ่ที่สุดอย่างทาง เอฟ บี ที ซี ของทาง Fidelity และ จี บี ที ซี ของทาง Grayscale ซึ่งแต่ละกองทุนมี เอ็น เอ วี ประมาณ สองหมื่น ล้านดอลลาร์ โดยการขาดทุนรายสัปดาห์นี้ถือเป็นผลมาจากการไหลออกของเงินทุนของ ไอ บี ไอ ที ในระดับสูงสุดเมื่อวันพฤหัสบดี ซึ่งถือเป็นวันที่กองทุนสูญเสียมูลค่ามากที่สุดในวันเดียว นับตั้งแต่มีการเปิดตัวเมื่อหนึ่งปีก่อนหน้านี้ แต่อย่างไรก็ตามกองทุนได้พลิกกลับมามีกระแสเงินไหลออก สาม วันในช่วงของวันศุกร์ ด้วยกระแสเงินไหลเข้ามูลค่า สองร้อยห้าสิบสาม ล้านดอลลาร์ควบคู่ไปกับราคาของบิตคอยน์ที่เริ่มเห็นการฟื้นตัวกลับขึ้นมา นอกจากนี้เองในช่วงของวันศุกร์ที่ผ่านมาได้เป็นวันครบรอบ สิบหก ปีของการขุด Genesis Block ของ Bitcoin ซึ่งถือเป็นวันสำคัญในประวัติศาสตร์ของสกุลเงินดิจิตอล และในปัจจุบันในตอนนี้ราคาของ Bitcoin นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ โดยในช่วงที่ผ่านมานั้นราคาของ Bitcoin มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันติดลบลงไป ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงส่งสัญญาณถึงแท่งเทียนที่เป็นสีน้ำเงินว่าอาจจะเป็นแนวโน้มของการกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นได้อีกครั้งในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่าง แมค ดี หรือ เอ็ม เอ ซี ดี เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี ได้ยืนเหนือตัดผ่านระดับของเส้น Signal Line อีกครั้ง โดยล่าสุดสัญญาณ Histogram เองยังคงบ่งบอกว่ามีแรงซื้อมากกว่าวันก่อนหน้านี้ และยังคงมุ่งหน้าที่จะมีกำลังซื้อวิ่งกลับมายืนเหนือระดับศูนย์ได้ โดยเรายังคงมองเห็นทิศทางของ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นเป็นเทรนขาขึ้นในระยะสั้น ในฝั่งของตัวชี้วัดแนวรับและแนวต้านที่สำคัญยังคงให้ระดับแนวรับที่สำคัญอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน ยู เอส ดอลลาร์ หากราคาของ Bitcoin ร่วงลงมา และอาจต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่สำคัญหาก Bitcoin พุ่งขึ้นไปที่โซนระดับราคา หนึ่งแสนห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ และถ้าหากหลุด หนึ่งแสนห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ ขึ้นไปได้นั้นอาจต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่แข็งแกร่งของฟิโบนัชชีที่โซนระดับราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์